ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าตัวเองออกบวช ฝันเห็นตัวเองออกบวช บวชพระนะ บวชพระ บวชชี แปลว่าอะไร ฝันเห็นตัวเองออกบวช เลขอะไร ฝันเห็นตัวเองออกบวช เลขนำโชค ห้า หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง สอง ท่านจะมีชัยชนะ ท่านจะมีชัยชนะในการพนัน ท่านจะได้รับข่าวจากทางไกล อาจจะมีเกณฑ์ได้ไปงานศพญาติ มีดวงที่จะได้ไปงานศพญาติ ณ เวลานี้ตอนนี้เจ้านาย พ่อแม่ เจ้านาย พ่อแม่ ญาติผู้ใหญ่ คิดถึงคุณมาก ณ เวลาเนี้ยตอนเนี้ย พ่อแม่ เจ้านาย ญาติผู้ใหญ่ เขาเป็นห่วงและคิดถึงคุณมาก คุณจะมีชัยชนะ คุณจะมีชัยชนะเหนือศัตรู เลขนำโชค ห้า สอง หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง ช่วงนี้คุณมีดวงเกี่ยวกับการถูกหวย มีดวงเรื่องการพนัน ขอให้ท่านโชคดีค่ะ